มาจ้ะหาหอยกลมกันจ้ะ นี่จ้ะผลงานที่ได้ของวันนี้ วิธีหาก็ขูดแบบนี้จ้ะ ขูด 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 มันอยู่ใต้ทรายไม่ต้องขูดลึก นะขูด ขูด ขูด หายากอยู่จ้ะแต่จะได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เนี่ยขูด ขูด พามาดูบรรยากาศทะเล ทะเลสมุย หาดบางรัก ที่ท่าเรือไปเกาะพะงัน ใครจะไปเกาะพะงัน นู่นที่เหลืองๆทองๆนู่น วัดพระใหญ่ นี่คือ วิถีชาวบ้าน ที่เขาอยู่ ร่วม